สวัสดีครับ สวัสดีครับ จุดก่อน จุดก่อน ขอดูหน่อย โอ้โห สวัสดีครับ ว่าไง สายพันธุ์มังกรโคโมโด ตัวเงินตัวทอง โอ้พึ่งคอเลย สีเหลือง สีเหลือง ขอบสีเหลืองเด้อตัวนี้ท่านผู้ชม ดูดูดู ขอทำคอนเทนต์หน่อย ขอถ่ายหน่อย ให้ท่านผู้ชมได้ดู ตัวนี้กำลังดีไม่ใหญ่เท่าไหร่ อยู่ประเทศลาวเนี่ยหาดูได้ยากเด้อท่านผู้ชมเนี่ย อยู่ประเทศลาวบ่มีเด้แบบนี้เนาะ ตัวเงินตัวทองเนี่ยโอ้ยตายแล้วตายแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ ดูดูดู ดูมันจะสู้ไหม ว่าไง ฮะว่าไงครับ จะสู้เหรอ ขออนุญาตหน่อย มาคุยกันหน่อย มาคุยกันหน่อย โอ้โหคุยกันหน่อยครับ คุยกันหน่อย มันพึ่งคอเลยท่านผู้ชม ตัวเงินตัวทอง สายพันธุ์มังกรโคโมโดเนี่ย สีเหลืองทองกำลังน่ารัก มันวงหนึ่งนี่มันคดหางมันมันจะตีฟาดเคยไทยเนาะเคยไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ วันนี้พามาดู สัตว์ธรรมชาติเนาะ สัตว์ธรรมชาติอยู่นี่แหละสวนลุมพินี อยู่สวนลุมพินีเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้ดูมันปึงคอดิ อือหือ อือหือ ดูมันดูมัน มามามาทักทายกันหน่อย มาทักทายกันหน่อย ไม่รบกวนนานหรอก ไปแล้วไปแล้ว มาทักทายกันหน่อยครับ มันจะสู้เลยเนี่ย ว่าไงครับว่าไงครับ โอ้โห ตัวนี้กำลังดีไม่ใหญ่ไม่เล็กนะเนี่ย โอ้โหโอ้โห น่ารักน่าสั่งเจ๋งๆ เข้าใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อขอจบคลิปสำนี้ก่อนเนาะ ขอบคุณครับ